ฝนตกหนักนะครับ น้ำเจิ่ง นะครับ น้ำเจิ่งเลย อ่ากำลังตกหนักตอนนี้บ่าย สามโมงพอดีนะครับตกตั้งแต่บ่ายสองโมง กว่าๆนะครับ อ่า ก็ยังไม่มีท่าทีจะหยุด ดูน้ำ ครับ ดูน้ำนะ อ่า แล้วก็ดู นองไปหมดเลยนะครับ เมื่อคืนก็ไม่ตกนะครับ อ่า เมื่อคืนไม่ตกแล้วมาตกตอน อ่ามาตกตอนบ่ายนะครับ อ่า เมื่อคืนไม่ตก อ่า ตอนบ่ายตกหนัก ก็ ไม่เป็นไรนะครับ อ่าตก เพราะว่าในฤดูฝนแล้วนะครับฟ้าร้องนะครับ ฟ้าร้องครึมๆเหมือนกัน ฝนตกฟ้าร้อง ฝนตกแบบนี้ต้นไม้ก็สดชื่นนะครับ ต้นไม้ชอบ แต่ ที่นา ยังไม่ได้ถามข่าวนะครับ บางทีน้ำก็ท่วมก็เสียหายนะครับ โอเคนะครับ